ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที
สวัสดีครับ ผมรับสู่ I-like-a-cat ครับ คลิปนี้พอดีว่าไปได้ไอเทมที่ชื่อว่าหัวใจของราอูราอูมานะครับ ก็เป็น เอ่อ เรียกว่าเป็นราชาแรดนะครับ ราชาแรดที่อยู่ที่พื้นที่ของโอดีลิทานะครับ นี่นะครับคือบอสราอูราอูนะ ก็เป็นราชาแรดที่จะฆ่าได้ต้องใช้ปืนคาบศิลามายิงนะ รุมยิงกัน อ่า แล้วก็จะมีโอกาสได้หัวใจ มีโอกาสได้ประดับบ้านนู่นนี่นั่นว่ากันไปนะครับ พอดีว่าอันนี้ได้มา ทีนี้หัวใจของราอูราอูเนี่ยเขาเอาไปทำหัวใจไร้เล่ห์ได้ อ่ะ วิธีทำก็แบบนี้ ชึบๆ อ่า เราก็ใส่ เอ่อ อีกชิ้นหนึ่งก็จะมีอันนี้นะครับ สิ่งที่ต้องมีสเก็ตเวทมนต์ อ่ะ เหล็กนะครับ เหล็ก ไม่ใช่แท่งเหล็กนะ ต้องเป็นเหล็กเฉยๆ แล้วก็ความโกรธป่าไม้สาม หินดำหนึ่งร้อยนะครับ จากนั้นหลอมเลยรวมกัน ปึ้ม เรียบร้อยนะครับ ได้หัวใจราอูราอูไลเล่เรียบร้อยนะ ไอ้เจ้าไอเทมตัวนี้นะครับ คุณสมบัติของมันคือมันจะทำให้ เอ่อ ผู้เล่นที่เล่นเกี่ยวกับการล่าสัตว์นะครับ ใส่ไอเทมตัวนี้ไปที่ เอ่อ ปืนคาบศิลานะ ปืนคาบศิลา ปืนลอบยิงมานีเนี่ย ความทนทานมันจะบวกขึ้นไปอีกห้าสิบ อ่า มันจะบวกขึ้นไปอีกห้าสิบเลย ให้เราเนี่ย เวลาเราจะใช้นะครับ โดยไอเทมตัวนี้นะครับ จะใช้กับปืนคาบศิลาลือชื่อ หรือปืนลอบยิงมานีนะครับ ได้นะ โดยการทำปุ๊บเนี่ย เขาจะบวกจาก เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ความทนทาน บวกขึ้นไปกลายเป็น สองร้อย ความทนทาน ทำให้ยิงได้มากขึ้น ยิงได้นานขึ้น ไม่ต้องซ่อมบ่อยๆ นะครับ ก็ เอ่อ อันนี้อยู่ที่เพื่อนๆ นะ ว่าจะใช้กับปืนคาบศิลา หรือใช้กับปืนลอบยิงนะ ขึ้นอยู่กับ เอ่อ ความชอบแล้วกัน อย่างปืนลอบยิงนะ อ่ะ ไอ้อย่างปืนคาบศิลาเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อยห้าสิบ damage นะครับ ในการยิง ส่วนถ้าเป็นปืนลอบยิง อ่า จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย ซึ่งปืนลือชื่อธรรมดาเนี่ยจะแรงกว่าอยู่แล้วนะ มันจะแรงกว่า แต่ก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่ารอบยิงเนี่ยใช้ได้ในพื้นที่จำกัด อ่า แต่ปืนลือชื่อเนี่ยใช้ได้แทบทุกที่ ฉะนั้นก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่า เอ่อ อยากจะเอาปืนเนี้ย เอ่อเขาเรียกว่าจะเอาไปใส่ปืนไหน แต่ถ้าได้หัวใจอีกดวงหนึ่งก็ไปใส่ ปืนลอบยิงก็ได้แล้วแต่เรานะอ่ะเราก็แปลสภาพเลยนะครับ ปืนเพื่อทำให้ปืนคาบศิลาหรือชื่อกลายเป็น ปึม ปืนคาบศิลาไร้เล่ห์ครับ แต่ทีนี้พอเป็นปืนคาบศิลาเอ่อ ไร้เล่ห์แล้วเนี่ย จะไม่สามารถนำขายลงตลาดได้นะครับ เอก็ ให้เพื่อนๆได้เห็นภาพแล้วกันว่าไอ้เจ้าหัวใจ ของราอูราอูเนี่ยมันเอามาทำงานประมาณนี้นะครับอย่างไรวันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามารับชมครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย